อ่าล้อและเพลาอีกสักข้อหนึ่ง เอ่อดึงน้ำขึ้นจากบ่อลึกด้วยล้อและเพลาดังรูปแต่ไม่มีรูปอ่ะนะเดี๋ยวคิดเอาเอง ล้อมีเส้นผ่านศูนย์กลางสามสิบเซนเพลามีเส้นผ่านศูนย์กลางสิบสอง เอ่อ หากถังน้ำที่ต้องการดึงมีมวลห้าสิบกิโลกรัม แรงอย่างน้อยที่จะต้องดึงเชือกพันล้อต้องเป็นเท่าใด ประมาณว่าความฝืดน้อยหรือว่าประสิทธิภาพเครื่องกล หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ คือไม่มีความฝืดอะไร
ได้
keyword ก็คือใช้สูตรเลยก็ได้นะ อะไรนะ e e อะไรนะที่น้องว่านะ
E R
โอเค ยา เส้นผ่านศูนย์กลางสามสิบเพราะนั้น รัศมีก็คือสิบห้าถูกไหม W คือห้าสิบกิโลกรัมรัศมีเส้นผ่านศูนย์กลางสิบสองรัศมีก็คือหกถูกไหม เอาจริงสำหรับกรณีเนี้ย จะหารหรือไม่หารก็ได้นะมีค่าเท่ากัน ถูกป่ะ เออเพราะว่ามันเป็นการหารสองข้างของสมการอะไม่หารก็มีค่าเท่ากันนะอืม มาเพราะนั้น e ก็เลยเป็นห้าสิบคูณหกส่วนสิบห้านะครับเอาแม่สามก่อนเหลือสองแม่สามเหลือห้าแล้วก็นี่เหลือสิบคำตอบก็คือยี่สิบหน่วยเป็น กิโลเพราะนั้นถ้าอยากได้นิวตันก็ตอบ สองร้อยนิวตัน ที่โรงเรียนให้ใช้สิบหรือว่า เก้าจุดแปดหนึ่ง เป็นหลัก หรือว่าใช้ทั้งคู่แล้วแต่โจทย์บอก โรงเรียนนี้ให้ใช้ G เป็นสิบ เมตรต่อวินาทีกำลังสองหรือเป็น เก้าจุดแปดหนึ่ง เมตรต่อวินาที ใช้สิบเสมอใช่ไหม โอเค ไปต่อ